ครับ
อันนั้นเจ็บเล็กน้อยแบบเจ็บเล็กน้อย
ครับ
ใส่ชุดนี้แล้ว
ไปขยับรถอย่าเพิ่งขยับ มันงัดอยู่
นี่เลยเอารถไปเอารถ นี่แหละเดียวนี่แหละ เอาบอดมาบอด
เขาไม่ฟังครับเขาบอกเจ็บเล็กน้อย เอาไงดีพี่เจมส์ ลายบนรถออกมาแล้วนะพี่
โอเคเห็นแล้ว
ไม่พาคนในรถไปหาหมอก่อน
อันนั้นเจ็บเล็กน้อยครับเอาคนที่หนักก่อนเอาคนหนักก่อนคนน้อยๆเจ็บก่อน
ครับ
ยืนยันเลยสรุปไปโรงพยาบาลไหนตอนนี้สมุทรปราการก็รอรับเพราะว่าตอนนี้รับได้แค่จากอาสอง
เดี๋ยวถามนะ
ไอ้ที่จะมาบางปูอ่ะ
ครับ
ส่งมาส่งตามไปเพราะว่านี่มันไม่ได้มาไม่เป็นไร
ได้โอเคพี่อยากให้พี่นิวส่งเข้าไปครับ
ลุงมาอะไรมอเตอร์ไซค์เหรอ ลุงขี่รถอะไรมา ลุงมารถอะไร
คุณชีบอกว่าจะส่งไม่เป็นไรนะ มายังไงอ่ะตอนเกิดเหตุอ่ะ
ที่ตามตูดมอไอ้รถสองแถวนี่นะ
ตามตูดรถสองแถว
กระทบมาเพราะมันชนแล้วมันไม่เบรกเลย มันชนมามันนั่นมาจนถึงนี่เลย
หกล้อไม่ได้เบรกเลย
ไม่เบรก
อ๋อพี่โดยสารมาสองแถวใช่ไหม ไม่มีเบรกแล้วก็เหยียบลุงไปเลย พี่เป็นผู้โดยสาร
นั่งมาครับแล้วหันไปอ่ะคือว่าเขาเลี้ยวมาแล้ว แต่ตอนแรกนึกว่าจะเบรกไม่เบรก
เขายูเทิร์นมาเหรอพี่
เขาตามตูดมา
อ๋อตามตูดมาแล้วชนตูดเลย
ใช่ครับ
แล้วลุงเขามายังพี่เห็นลุงไหม
เขาไม่ได้มองนะเห็นแต่รถคันใหญ่
ก็ที่ตามตูดสองแถวนี่ยกมา
ได้พี่ก็10ขึ้น
หลังไม่ก็ได้พี่หลังพี่ หลังไม่พี่
ระวังสลิง
มันไม่เบรกแล้วแหละเลยคน ดังเฮ้ยมอเตอร์ไซค์ตามมา
การเราขับรถมาจากไหนอะครับ
ขับมาจากระยอง
มาจากระยอง มาจากระยองมาจากบริษัทที่ระยองใช่ไหมครับแล้วกำลังจะไปไหนอะพี่
มาส่งไม่เนี่ยบางปู
ไปส่งของที่นิคม
บางปู
แล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะพี่
ก็ขับมาดีแหละรถมันติดใช่ไหมผมก็เบรกแล้วผมเบี่ยงออกมา จากนั้นผมก็ไม่รู้แล้วมายังไงรถมันชน ผมก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้ว่ารถมันไปยังไง
มาชนใส่เข้ามายังไงรถคันนี้มาตอนไหนผมไม่เห็น
อ๋อ
เห็นได้รถคันหน้าที่มันติดอยู่ผมก็หักออกมา
เราหักหลบจาก เลนกลางออกมา
ใช่
นี้ผมก็ขยับทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยมา รถ พ่วงเขาวิ่งมายังไงไม่รู้ครับผู้โดยสารบอกว่าไม่ได้เบรกเลยผมก็ มันก็มากระแทกผมเลยสงสัยจะชนมอเตอร์ไซค์ก่อนเพราะว่าได้ยินเสียงผู้โดยสารร้อง ผู้โดยสารร้องว่าโอ๊ย มันก็กระแทกรถผมเลย ผมก็โดน อัด อยู่ติดพวงมาลัยแล้วรถผมก็ไปกระแทกรถเก๋งคันสีแดงข้างหน้า
ตอนนั้นของรถในรถเรามีผู้โดยสารทั้งหมดกี่คนครับ
มีผู้โดยสาร10 กว่าคนเลยครับ
10 กว่าคน
ครับผม
ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดกี่คน
อันนี้ยังไม่รู้เลยฮะเพราะว่าผมก็ ชุลมุนอยู่กับไอ้นั่นน่ะ กับเหตุการณ์อยู่ว่า เพราะว่าทั้งมอเตอร์ไซค์เขาก็เจ็บ
แสดงว่าตอนนั้นก็มีคนติดอยู่หลังกระบะ
ติดอยู่หลังกระบะอยู่
หลายคน
หลายคนอยู่ผมก็ยังไม่ทราบว่ากี่คน
แล้วช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลารถติดปะคะหรือว่า
ช่วงเวลารถติดครับรถกำลังจะติดก็ขยับกันมาทีละหน่อยละหน่อยฮะมันไม่ใช่ว่ารถวิ่งนะ
อ๋อ
รถติด
แล้วพี่ได้ยินเสียงเขาเบรกบ้างไหมคะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ
ไม่ได้ยินเสียงเบรกเลย
กระแทกทีเดียวเลยผมก็ กระแทกใส่พวงมาลัย ก็รถก็ไปกระเด็นใส่คันหน้าฮะ
มันเป็นยังไงอะคะ
ก็รถไหลกันมาติดรถมันติดนะครับรถคันใหญ่เข้ามาเร็วก็เบรกไม่น่าจะเบรกไม่อยู่
อ๋อคือคันใหญ่มาเร็วน่าจะเบรกไม่อยู่ช่วงนั้นรถติดใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
คือระหว่างแบบรถมันกำลัง
ก็รถก็ไหลกันมาตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆกันเนี่ย
อืมก็คือรถใหญ่น่าจะเบรกไม่อยู่ก็คือชนกับรถ
สองแถวเสร็จแล้วก็มาสองแถวก็โดนกระเด็นมาโดนผมด้วย
สองแถว อืมโดนท้ายรถพี่ใช่ไหมคะ
ครับ